สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้จ๋ามีแนวทางเอามาฝากเนาะเอาไปจับฟันเอาไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้เนาะก็แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่า มันมีเลขแค่หางเดียวแล้วให้ FC เอาไปตัดเล่นกันนะคะงวดก่อนนะคะ FC ก็คงจะได้โชคกันไปนะ หลังจากที่จ๋าให้ไปจะเป็นชุด 830 ใช่ไหม บางท่านอาจจะไปตัด เพื่อที่จะไป ซื้อฉลากกินแบ่งนะคะ นั่นก็คือจะไปตัด30 83 แล้วก็ 80 อย่างนี้นะคะ มันจะมี 3 หางแล้ววันนี้นะคะ ลองเอาไปตัดดู อันนี้นะคะจะเป็นนะคะงวดก่อนอ่ะ FC จะได้ที่ 83 นะคะ เต็มที่เลยงวดนี้นะคะ จับเอาไปฟันดูเนาะเพราะว่าถ้าหากไปตรงใจ FC บางท่านนะคะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันแบบว่าฟันได้ก็เอาไปจัดเยอะๆเลยนะคะอ่ะตัดเล่นเอาเนาะถ้างวดนี้นะคะ ชุด 3 ตัวมันมา 519 ใช่ไหมอันนี้สมมตินะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะออกบนออกล่างนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเลขนี้มันจะออกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ ตัด 1 ถ้านะคะ 1 มางวดนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตัดเอานะคะ ตัดที่นะคะจะมี 51 นะคะ 19 แล้วก็ 59 จะมี 3 หางนะคะ ที่ตัดออกมาจากชุด 3 ตัวนี้เนาะ อ่ะยังไงนะคะก็ฝาก FC ทุกท่านเอาไว้ติดตามรับชมเอาไว้ไปลุ้นนะคะ อันเนี้ยฟันไว้ก่อน แต่ถ้า หลายท่านนะคะถามมาว่าของเหนือเมฆนะคะ ของถนนสายบางนาตราดแอดวิมลพวงน้อยนะ แล้วก็ของแพนๆอันนี้นะคะตอนนี้มีแอดวิมลนะคะที่ให้มาแล้วก็แพนๆนะคะ ให้มาส่วนเหนือเมฆกับถนนสายบางนาตราดต้องรอนะคะ แล้วก็รอดูด้วยว่าจ๋าจะจับตัวไหนนะคะ เพราะว่า ต้องรอข้อมูลทั้งหมดก่อนนะคะสำหรับวันนี้จ๋าขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ